Which vehicle will he be in?
They constantly rotate for security. We won't know until he steps out.
You seem to know a lot about Makarov.
Alpha one, radio check, over.
Bravo one, copy. We're dug in with line of sight.
Right, Kamarov's our eyes and ears inside the hotel. Once he gives us the nod, we'll kick this off. What do you see?
Bugger all, mate. Looks like Makarov's late for his own funeral.
Sit tight until we get a clean shot. Then you can put as many rounds on him as you like.
It'll only take one.
วันที่สิบเอ็ดเวลาเจ็ดโมงหนึ่งนาทีสามสิบหกวิสามเจ็ดสามแปด
Almost time.
เฮ้ยใส่กระสุนอืม
The minute.
อ่าสวัสดีครับและนี่คือรายการ NSK ที วี อยู่ผม Nesserker และนี่คือเกม Call of Duty Modern Warfare สามนะฮะ อืมก็ ถึง part ที่เท่าไหร่กันแล้วนะสองเนาะ
Heads up.
นี่ทำอะไรเนี่ยไอ้ซูมซูม ต้องให้ค่าใครอ่ะ
I see it. Four armored vehicles. No visual on Makarov yet.
ซูมวะซูมก็ซูม เฮ้ย ใครคน ไหนอะเอาไง
He's stopping in front of the hotel.
Do you see him?
Aye, there's the bastard in the vehicle.
Do you hear him? Do you hear?
Shit.
เอ้ยไม่ใช่
Think he's looking right at us.
Easy. Just sit tight.
ไหนวะดูอะไร
I'm pulling into the garage.
เพ้งขี่เข้าไปแล้วทำไงอ่ะ เห็นนี่เปล่าหลังแก้แหละ
All right, Kamarov, you're up.
คามารถ
Kamarov, do you read me?
คามารถ do you let me
Probably forgot to switch it on.
Doesn't matter.
คามารถหรือคามาคารอสเอาไงแน่ งงกับชื่อมันแล้วนะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ยแล้ว
Yuri, find Price in your scope.
เหี้ย
He's on the top of the hotel.
อืมเอ้ย ชั้นสองรู้สึกจะมีเยอะมาก ชั้นสามไม่มีใครเฮ้ยใครวะน่ะ
We got you.
อืมส่องไฟอยู่ อืมเข้าใจทำนะภาคเนี้ย
We got some activity on the balcony.
อ้าวตายเถอะสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ดีดีดี
Take them out together, Yuri. On you.
ดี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  ให้ไอ้บอกนะให้ยิงไอ้พวกนี้ให้หมดอ่ะ อืมที่เปล่าวะ เจ้าไหมเจ้าเลยไหมเจ้าเลยไหม ไม่ได้ แน่
Yuri, take command. Let's go.
ที่สิบเอา let's go โอเค ระยะไกลมันต้องยิงดักครับไม่ได้แบบว่าจะยิงแบบยิงไปเลยอะนะต้องยิงดักซะหน่อย
Price, who is that?
เหี้ยใครวะมาคารอส
Sorry, Price. Captain Price. Ад ждет тебя.
Price, get out of there!
เฮ้ยเฮ้ย
You never should have come here.
ลิ เฮ้ยเหี้ยวะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย สัตว์ โอ้อะไรระเบิดวะน่ะโอ้ยเอ้ยตกไปเยอะโอ้ เออตกมาไกลอ่ะเออไม่น่าเลย โซฟเฮ้ยโดนทับเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเป็นไรเปล่าเป็นไรเปล่า เป็นไรเปล่า เลือดออกเลยอะ ของเราเนี่ยยังพอได้สติกอยู่เว้ย ให้โซฟแม่งสลบไปเลยอะ เฮ้ยยูริ ขอช่วยก่อนได้ไหม มาเนี่ย เฮ้ยยังยังพอใช้ได้เว้ย ไปก่อนละ โอ้ ผมแบกไปก่อนละไอ้อย่างนี้ไม่ได้ละ วิ่งเดียวใช่ไหม เฮ้ยลำบากว่ะ มึงให้คนเจ็บมาแบกคนเจ็บด้วยกันเนี่ยนะ คิดได้น้อยไพ่เอ้ย แต่ก็ยังดีวะ เอ้ยไอ้สัสเอ้ยเป็นไรบ้างเป็นไรบ้าง อ้าวปาระเบิดไปเออไอ้แม่งเสียงรอ รอกูด้วยไอ้เหี้ยใครนั่งเครียดไว้สัส โอ้ย ฉากเยอะ หันโคตรลำบากอะแม่งแบกไอ้เหี้ยนี่ด้วยหันแบบยังไงวะเหมือนหันเหลี่ยมๆไม่ได้หันไปรอบทิศอะ เหี้ยยากว่ะ เฮ้ยโนสลิมดาวคืนมองหน้าก็ไม่ได้ เหี้ยลำบากมากอะเอ้ยอะไรวะ อ๋อวางเขาลงอ่านอนพักก่อนนะ เฮ้ยเอามานี่เอานี่ไปเดี๋ยวดูเองอ่า ซีมอน โอเคให้คุ้มครองนะให้เรายิงเอออย่างนี้ดิจะได้บู๊เออไม่ใช่ว่าแบก โอ้งั้นมันจะไปสนุกได้ยังไงวะ เฮ้ย
Yuri, clear the store. We need to get the hell out of here.
อะไรเล่าอะไรเล่า มึงอะไรมึงอะไรเล่า เฮ้ยมันก็เก่งกันนะไอ้ยังพอใช้ได้อยู่เออ ก็ใช้ได้อยู่อะ ไอ้เฮียนี่ไม่พึงโลกไอ้สัตว์ เออจะได้หูอื้อกันทั่วหน้า ไอ้เหี้ยเล่นอย่างกับเด็กอ่ะเอ้ยอืมเอ้ยอะไรวะ มันอยู่ไหนวะเหี้ยเอ้ยอยู่นู่นไง ควยเหี้ยหาตั้งนาน แล้วไอ้เหี้ยพวกนั้นนะไอ้เหี้ยหายไปเลยอะ ไปมาโปรเทคไว้อ่ะ ป้องกันดีๆแล้วเว้ยเฮ้ย มึงจะปีนไปไหนแล้วโอ้ รีบเหรอ อ้าว ควายควายค่ะ ไปเลยไหมไปเลยไหม โอเคได้ เคลียร์เหี้ยเฮ้ยเคลียร์เหี้ยแล้วเนี่ยออกมาเต็มเลย เฮ้ยใครวะ โอ้ยเยอะเยอะยิ่งหาย หมดแล้วมั้ง เกคน คนเจ็บยังพอช่วยยิงหน่อย ทางไหนเอ่ยไปทางไหนเอ่ยบอกได้นะเดี๋ยวพาไปเลี้ยง เค เอฟ ซี ทุย เหี้ย เฮ้ย ไหนวะไอ้สัตว์ โอ้ยเฮียนี่ไปดึงลูกก่อนไหม Cut off เอาไอ้เหี้ยไปทางนู้นกัน นี่นายคิดจะเล่นเบสบอลหรือไงอ่ะ หมูอือกันทั่วหน้า แล้วกูก็ฉวยโอกาสตอนนี้ยิงแม่ง ไม่เราต้องหนีก่อนเก็บไว้หนึ่งลูกแล้วกันโอ้เลือด ไหลตามทางเย็ดถุงจริงจัด เฮ้ยเฮ้ย กูแม่งก็ต้องลำบากเออกูว่ากูกลับไปแบกคนดีกว่าวะเอ้ย มึงเอาหน้าที่นี้ไปเลย โปรเทคใช่ป่ะ เกินอ่ะ ข้างก็มาเอ้ย ข้างบนก็มาข้างก็มาเฮียแล้วข้างหนาวะ เฮ้ยมีคนมาช่วยเว้ยเฮ้ยมาตอนไหนวะไอ้สัตว์โอ้ยอือ โอ้ยโทษทีโทษที หลับไปอ่ะนัดเดียวก็หลับเลย เราต้องไปแล้วใช่ไหม ให้พวกนั้นมันคุ้มครองเราก่อน เฮ้ยเฮียอะไรวะคุ้นๆเนี่ยฉากเนี้ย อ๋อนี่ไง มึงตายแน่ฉากนี้กูรู้ กูเห็นมาก่อน ไอ้เฮียกระดาษทิชชู่ไอ้กระดาษลีโอพาวบัสไอ้เฮียอะไรนะเปลี่ยน channel รอเบเกอร์เออกูดูอยู่ ไพ่ ยูนิตดูเออกูจะตายแล้ว channel ใหม่พี่ออยชื่อโลเบเกอร์ทีวีรีบไปสมัครรับข้อมูลไอ้ควาย ไม่กูจำไม่ได้กูจำไม่ทันไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยมันบอกว่าเราเบเกอร์ทีวีเออไอ้เหี้ย เสียใจด้วยนะ อดพาไปเลี้ยง เค เอฟ ซี เลย รู้สึกว่าเออไอโซฟเนี่ยนะจะเป็นพระเอกภาคแรกนะ พระเอกที่เราเล่น Call of Duty มาเล่น Warfare สี่นะใช่แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเราทำไงดีครับ เราต้องหนีครับจริง มันก็น่าเศร้าวะเนี่ย เราต้องหนีแล้ว เอ้ยอะไรวะ เฮ้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมึงมาหาเรื่องกูเหรอฮะโซมตายมึงมาหาเรื่องกูเหรอวะ อืมเกลียนนี่ว่าไอ้เหี้ย
Yuri, wake up.
มาคารอตเลย
I wouldn't even miss this.
เราเคยเป็น
Deal will generate millions for
อ๋อเราเคยทำงานกับมาคารอตเอ๊ะเออมาคารอตมาก่อนนะ อืม
The road to our future begins here, my friend.
อืม อ๋อ นี่ไงไอเออไอ้เหี้ยภาคนั้นน่ะ ที่เราอยู่กับไอ้เหี้ยเนี่ยเอ้ยนั่นไงใช่ละ ใช่เลยใช่เลย
Never forgot what we did for you that day. Our power.
เออนี่ไงที่ภาคสี่อ่ะใช่แล้วเนี่ยเชื่อมต่อกันเชื่อมโยงกันเลย เราต้องเดินตามไปเหรอ เฮ้ยอันนี้ภาคสองเหรอภาคสองไม่เคยเล่นเลยไม่กูขอบอก ไม่ใช่นี่หว่านี่ภาคสี่
We show the world
นี่ใครวะ ปีปีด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 ี เอาตีเอากิ๊กถูกมา เอ้ยว่าไง
Do it.
เอาเย้คุยกันแป๊บเดียวเอง
The fools.
รู้สึกจะใช่แล้วนะฮะ
Push.
ภาคนี้มันเชื่อมโยงกันนี่หว่าเอ้ยนี่ไงที่มันโดนอ่ะเออแต่เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้น เฮ้ยเราอยู่ในเหตุการณ์ไม่ใช่เหรอเออแต่ ยูริไม่ได้อยู่ด้วย
It's only the beginning.
นี่มาคารอต
War.
อ๋อเราเคยเป็นพวกมันมาก่อนยูริเคยเป็นพวกร้ายมาก่อน ไม่รู้น่ะไม่บอกไม่รู้น่ะเฮ้ยอะไรวะ
Not Yuri.
ไอ้เหี้ยมาคารอทแล้วกูเป็นใครวะ ยูริใช่ไหม เฮ้ย อีเสิร์ตพ่องดิเออ เจ็บเว้ยเจ็บ โอ้แค่นี้ ไม่เป็นไรฮะใจสบายอ่ะใจสบายเหี้ยมันลงไปนอนอะไรอีสัส เอ้ยอย่าเหยียบหัวเอ้ยมันทำอะไรวะ ข้ามศพกูเหรอโห นี่สินะที่เรียกว่าถ้าจะผ่านทางนี้ไปอ่ะต้องข้ามศพข้าไปก่อนอ่ะ อ๋อ เออว่ะสกายสกายโยดกาย ร้องเพลงเหี้ยวะเนี่ย เฮ้ยเข้าลิฟต์ไปแล้วเว้ยเรายังไม่ตายหายใจสบายอ่ะ เอาเหี้ยเสียงอะไรวะเฮ้ย อ๋อเราเป็นใครวะ เราเป็นยูรี่เหรอ กูเดินเอียงเลย เออเอ้ยเอ้ยปืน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  เย่ปืนเอาเย่ไปเก็บเก็บผิดด้าน โอ้ยายกูล่อเลยเหรอเอ้ยกระสุนมีนิดเดียวด้วยนะเว้ยดูดิกระสุนกูมีเท่าไหร่มึงเห็นไหม มึงใจกูไปสู้กับมันเหรอ ผมว่านะในเรื่องมันไม่น่าให้เราไปสู้กับมันหรอกถ้าไปสู้นะไอ้เหี้ยชิบหายละ ถ้าเราไปสู้กับมันด้วยนะไม่ไหวอ่ะเขาบอก
Not a taker of innocent
ยังไงก็ไม่ไหวหรอก อืม
In his eyes, this marked me as the enemy.
หลับ ใครวะมาคารอต เอ้าเป็นตำรวจเหรอมันเคยเป็นใครกันแน่วะเนี่ยไอ้เหี้ย อืมไม่ใช่
Okay, Yuri.
พี่
You bought yourself some time.
ไพ่ เฮ้ย
For now.
ให้กูทำอะไร อ้าวจบแล้วเหรอ จบแล้ว ก็ติดตามกันได้ part หน้านะครับสวัสดีครับ